สวัสดีค่ะ มีรถซีดาน สี่ ประตูสภาพที่สวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่สภาพป้ายแดงและก็ขับดีประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะคะ Toyota Yaris ativ หนึ่งจุดสอง Sport เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ไมล์วิ่งแค่ สองหมื่น กิโลเองนะคะ เดี๋ยวแอมจะลงราคาโปรโมชั่นไว้ด้านล่างนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งสบายๆเดือนละ แปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นรถมือแรกเลยนะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะ เป็นเครื่องยนต์พันสองประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ เป็นตัวสปอร์ตนะคะ ดูกระจังหน้าสิคะสวยดูดีเท่มากๆเลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะผ้าผสมกับหนังลายสวยมากๆเลยนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ เลขไมล์ สองหมื่น กิโลแท้ๆค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock นะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี กล้องส่องถอยค่ะ แอร์ดิจิตอลนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถ eco car สี่ประตูประหยัดน้ำมันมากๆ ขับดีมากๆ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ สภาพสวยมากๆเลยค่ะ นั่งสบายมากๆเลยนะคะ ด้านหลังกว้างสุดๆเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะ คันนี้สเกิร์ตรอบคันนะคะ สปอยเลอร์หลัง ดูดีสุดๆเลยค่ะ ยางใหม่ด้วยนะคะ คุ้มสุดๆ ประหยัดน้ำมันสุดๆค่ะ สภาพป้ายแดงยังมีกลิ่นใหม่เลยนะ แอร์แบ็กคู่ค่ะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยเอาไว้ใช้สักคันหนึ่งสภาพป้ายแดงนะคะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์พันสองเบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอท เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดีน่าใช้ สภาพป้ายแดงไมล์วิ่งแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ